การออกแบบตัวละคร สอง มิติแบบสไตล์ เอส ดี การ์ตูนนะคะ เป็นกระบวนการที่เกี่ยวข้องกับการใช้สัดส่วน หนึ่งต่อหนึ่ง เป็นการสร้างความน่ารักแล้วก็ความน่าสนใจให้ตัวละคร แล้วก็ก่อนที่เราจะเข้าเนื้อหาหลักนะคะ เรามารู้จักกับเครื่องมือที่สามารถใช้วาดตัวละครสไตล์ เอส ดี การ์ตูนได้นะคะ ก็เราอาจจะใช้โปรแกรมไม่ว่าจะเป็น Photoshop นะคะ Clip Studio Paint หรือโปรแกรมฟรีเช่น Krita ได้นะคะ การออกแบบตัวละคร เอส ดี เนี่ย มันจะเป็นการทำให้ตัวละครมีความน่ารัก แล้วก็เวลาเรานำไป animate มันจะดูมีความน่าสนใจนะคะ แล้วก็การ ใช้สไตล์การเล่นสีแสงและเงานะคะ ก็จะทำให้ตัวละครดูน่าสนใจ แล้วก็มีเอกลักษณ์มากขึ้น เดี๋ยวเรามาดูวิธีการสร้างลักษณะตัวละครแบบ เอส ดี การ์ตูนนะคะ ในการบรรยายในเรื่องของการออกแบบ character นี้นะคะ อาจารย์ก็จะมี การเรียนรู้ในการสร้าง character แบบ เอส ดี การ์ตูนอยู่ทั้งหมด ห้า บท เดี๋ยวเรามาเริ่มเรียนรู้ในบทถัดไปได้เลยค่ะ สำหรับบทที่หนึ่งนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของการทำความเข้าใจกับสไตล์ เอส ดี Character นะคะ หลักการเบื้องต้นของเนื้อหาในข้อนี้ เราจะพูดถึงว่า เอส ดี การ์ตูนคืออะไร ความแตกต่างระหว่างตัวละครสไตล์ปกติ แล้วก็สไตล์ เอส ดี รวมถึงที่มาของแนวคิดของ เอส ดี Character นะคะ ในการวางของอนิเมะหรือมังงะ ตัวละคร เอส ดี มักจะมีหัวที่ใหญ่และลำตัวที่เล็กนะคะ หรือที่อาจารย์ได้เกริ่นไปแล้วในอัตราส่วนของ หนึ่งต่อหนึ่ง มีลักษณะแบบนี้เนี่ย เพราะว่าเขาจะเน้นของความน่ารักนะคะ แล้วก็มีสัดส่วนที่มันผิดเพี้ยนไปจากความเป็นจริง สิ่งที่ควรเน้นนะคะ เราเนี่ยจะต้องรู้ว่าการออกแบบหรือการวาดหัวใหญ่นะคะ ตัวเล็กก็คือมันเป็นอัตราส่วน หนึ่งต่อหนึ่ง ก็คือหัวหนึ่งส่วนแล้วก็ตัวหนึ่งส่วนนะคะ มันจะเป็นการทำงานที่ให้ตัวละครของเราดูมีชีวิตชีวาแล้วก็น่ารัก สำหรับบทนี้ก็แนะนำลักษณะตัวอย่างตัวละครของ เอส ดี การ์ตูนนะคะ ให้นักศึกษาได้ลองเรียนรู้นะคะว่าลักษณะต่างๆเหล่านี้ก็คือสไตล์ของการดีไซน์งานแบบ เอส ดี การ์ตูนนะคะ ไม่ว่าจะเป็น character ที่เป็นมนุษย์นะคะ character ที่เป็น สัตว์ character ที่เป็น monster ต่างๆนะคะ ก็จะเห็นว่า มีความน่ารักนะคะ การใช้สีสันก็จะเป็นโทนเฉดสีที่เป็นสดใสนะคะ มีการเล่นแสงเงานะคะ สิ่งเหล่านี้มันก็จะทำให้เวลาที่เราเอามา composite เป็นเป็นแอนิเมชันเรื่องหนึ่งอ่ะ ก็จะมีความน่าสนใจ เป็นอย่างมาก แล้วก็ลักษณะสไตล์ เอส ดี การ์ตูนเนี่ยก็จะมักถูก นำไปใช้เป็น character ของการ พี อาร์ ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเอ่อเป็นมอสคอตของสินค้าหรือว่า มอสคอตของเมืองท่องเที่ยว เดี๋ยวเรามาเรียนรู้วิธีการสร้างตัวละคร เอส ดี ในบทถัดไปได้เลยค่ะ